ตอนที่ เจ็ดสิบ บทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปของดวงสุดา
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ ชุมชนบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในพื้นที่การศึกษาวิจัย ในโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นของเราค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อตอนที่ผ่านมา คุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเทรยา เธอได้พูดคุยให้เราฟังถึง หลักคิดในการเยียวยาตนเองและครอบครัว เมื่อเธอต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปถึงสองคน เธอต้องสูญเสียคุณพ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เธอสูญเสียคุณปู่ไปอีกคนนึงค่ะ แต่เธอก็สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตของชีวิตในช่วงนั้นมาได้ อย่างมีสติและเข้มแข็งค่ะ และยังเป็นแบบอย่างความเข้มแข็งให้แก่ผู้สูญเสียด้วยกันอีกด้วย สำหรับวันนี้คุณดวงสุดาจะได้เล่าให้เราฟังถึงบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปของเธอ จากอดีตที่เธอเป็นเพียงแม่บ้านเลี้ยงลูก วันนี้เธอต้องออกทำงานและแบกรับภาระของครอบครัวไว้ เมื่อผู้ชายในครอบครัวต้องจากไป อีกทั้งครอบครัวของเธอที่เหลืออยู่ ต้องอพยพโยกย้ายออกจากชุมชนมาอยู่ในเมืองเพื่อความปลอดภัย เราไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนี้จากคุณดวงสุดา โดยมีคุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเรา ร่วมสนทนากับคุณดวงสุดาให้เราฟังค่ะ
น้องดวงคะ หลังจากที่พ่อเนี่ยได้เสียชีวิตไป แล้วก็ต่อมาเนี่ยปู่ก็ได้เสียชีวิตไปอีกนะคะ ในเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่เนี่ย บทบาทหน้าที่ของดวงเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะ จากเดิมที่ทราบก็คือว่าเป็นเพียงแม่บ้านนะ เลี้ยงลูกคนเดียว วันนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปยังไงบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง
เดิมที่ว่าเป็นเพียงแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องรับงานมากขึ้น
อืม
มากกว่าหนึ่ง งานหลักก็คือเป็นลูกจ้าง
ค่ะ
ขององค์กร มีอาชีพเสริมที่ได้
เสริมหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ ที่ได้ตกทอดมาจากย่าด้วยย่าเป็นคนสอนให้คือการนวดแผนโบราณค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
เป็นตัวแทนประกันชีวิต มีอาชีพที่ว่าอีกอาชีพเสริมที่ว่ารับมาจากย่าเหมือนกันก็คือการรับผักที่มาจากทรัพยากรจากป่าในชุมชนออกมาขายในเมืองให้ชาวบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็ทำหลายอย่างนะคะ เพื่อว่าจะต้องหารายได้นะคะ
ใช่ค่ะ
มาเลี้ยงครอบครัวซึ่งนับไปนับมานี่โอ้โหหลายคนเหลือเกินในครอบครัวเพราะเราเนี่ยเป็นเสาหลักเลยทีเดียวนะ เอ่อ ตัวเองนับเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด คนนะที่ดวงจะต้องดูแลนะคะ
ค่ะ
เลี้ยงดูรับผิดชอบในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของปากท้องนะคะ ภาระค่าใช้จ่ายก็เยอะเหลือเกิน พอไหมคะ กับการทำอาชีพเยอะแยะไปหมดที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ กับภาระค่าใช้จ่ายที่เราต้องแบกรับ และตอนนี้ก็คือครอบครัวดวงเนี่ยย้ายจากเดิมอยู่ในชุมชนที่ตาแกะ วันนี้ย้ายมาอยู่ในเมืองนะคะ มันเปลี่ยนไปเยอะ ภาระค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ มันก็เหมือนเงาตามตัวเลย
มันมี มันมีอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่งอกขึ้นเพิ่มมาบ้าง เมื่อก่อนในชุมชนเราไม่เคยต้องเสีย หรือเสียก็ไม่มากขนาดนี้ แต่วันนี้โอ้โหต้องจ่ายหนักเสียหนัก
ก็อย่างเช่นค่าครองชีพค่ะ เช่นอาหาร
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือค่าเดินทางค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ย แต่งานเนี่ยต้องทำอยู่ที่เดิม ต่างอยู่ต่างอำเภอไป
ค่ะ ค่ะ
อยู่นอกอำเภอก็ต้องไปกลับ
ค่ะ
ทุกวันน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ แล้วก็ค่าเช่าบ้าน บ้านที่อยู่ที่นี่เราต้องเช่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องเช่าค่ะ
แต่ถ้าเป็นในชุมชนเราก็คือบ้านเราเอง
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนตอนอยู่ในชุมชน อย่างพวกอาหารบางอย่างเนี่ยแทบจะไม่ต้องซื้อเลยปลูกทานเอง
อืม
ปลาก็เลี้ยงเอง
ค่ะ
เราต้องย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ย ค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็นเท่าตัวเลย
อืม
ถึงว่าเราจะมีอาชีพเสริมแต่รายได้ก็ไม่แน่นอน
ค่ะ แล้วก็ไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ชุมชนบ้านเรานี่นะคะ ก็คือแม้แต่ข้าวเนี่ย ข้าวที่หุงมากินนี่นะคะ เราก็ไม่ต้องเสีย เราก็ไม่ต้องจ่าย เพราะเราเมื่อก่อนปลูกข้าวเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สมัยพ่ออยู่พ่อทำนาเองค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนั้น แต่หลังจากพ่อเสียไปเนี่ย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ทำแล้ว
เอ่อ นาที่มีอยู่ก็เหมือนกับกลายเป็นนาร้าง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำนาอีกแล้ว
ในชุมชนนาร้างเยอะมากค่ะ เพราะว่าการอพยพโยกย้ายนี่มีอิทธิพลมาก
อ๋อ
เพราะว่า
ค่ะ
คนรุ่นหลังด้วย ค่านิยมด้วย
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็เลย นาก็เลยรกร้างไป
ค่ะ ก็กลายเป็นว่ามาอยู่ในเมืองข้าวสารก็ต้องซื้อนะคะ
ค่ะ
พวกพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆ ซึ่งอยู่บ้านเราในชุมชนเนี่ย ก็คือเราปลูกเองกินเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ต้องซื้อ
ต้องซื้อหมดทุกอย่างเลย
นะคะ พริกก็ต้องซื้อ ตะไคร้ก็ต้องซื้อนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเอามาจากสวนครัว
ใช่ค่ะ
หลังบ้านนะคะ
เพราะเราปลูกได้ เพราะเรามีบริเวณ ใช่ไหมคะ
เออ ค่ะ แม้แต่พวกปลา อย่างเมื่อกี้ดวงบอกว่าถ้าเป็นที่บ้านนี่ก็ประเภทไปจับเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในคูในหนองในนา แต่วันนี้ก็ต้องซื้อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ดังนั้นภาระค่าใช้จ่ายเมื่อกลายมาเป็นคนเมืองเนี่ยจึงเยอะเหลือเกินนะคะ แล้วก็ ไม่เพียงพอกับรายได้นะคะ ที่พยายามหามานะคะ แม้ว่าจะพยายามหาทุกวิถีทางก็ตามนะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่ดวงพูดถึงอาชีพเสริมที่ดวงเนี่ย เอ่อ ได้รับตกทอดมาจากย่านะคะ จากย่าเคลื่อนเนี่ย ทั้งเรื่องนวด หรือแม้แต่เรื่องของ เอ่อ นำพืชผักในชุมชนนะคะ ในสวนในป่ามาขายนี่นะคะ วันนี้ดวงก็ยังทำอยู่
ก็ยังทำอยู่ค่ะ
ค่ะ นวดเป็นไงบ้างคะ
เป็นงานอดิเรกเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ
รายได้ไม่มั่นคงเป็นอาชีพเสริมที่ทำให้เรามีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
ค่ะ การนำพืชผักหรือผลผลิตจากป่า ใช่ไหมคะ ออก ออกมาขายนี่นะคะ จากชุมชนของเราเนี่ยออกมาขาย ซึ่งวันนี้เรา เราก็เหมือนยังทำหน้าที่นั้นอยู่ คือเมื่อก่อนเนี่ย ย่าเคลื่อนจะมีอาชีพรับผักของชาวบ้านในชุมชนในบ้านเดียวกันเนี่ยออกมาขายในเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ย่าเคลื่อนก็ย้ายออกมาอยู่ในเมืองแล้ว ก็เหมือนกับขาดคนกลางที่จะทำหน้าที่เอาพืชผักของในป่ามาขายให้กับคนในชุมชนเมืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดวงก็ช่วย ดวงทำยังไงบ้างคะ
เอ่อ บังเอิญว่าทำงานหลักอยู่ในชุมชนนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นลูกจ้าง เล็งเห็นว่าการที่ว่าเราเข้าออกทุกวันเนี่ย การที่ว่าเราเดินทางต่อวันเนี่ยจะไม่สูญเสียเปล่า ก็เลยนำสินค้าจากป่าของชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ของที่ชาวบ้านหามาได้หรือว่าปลูกมาเนี่ย
ค่ะ
ออกมาช่วยจำหน่ายให้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จำหน่ายที่ไหนคะ
จำหน่ายในร้านหน้าปากซอยอะค่ะ
ขายดีไหม
ก็ขายได้ ขายได้เกือบหมดทุกวันนะคะ
ขายได้ ค่ะ เราเอาของป่าพืชผักอะไรพวกนี้มาขายได้ทุกวันไหมคะ หรือเป็นบางครั้งบางคราว
ผักบางอย่างนี่ก็ต้องแล้วแต่ฤดูกาลด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ มีพืชผักอะไรบ้างคะ ที่เอามาจากชาวบ้านแล้วก็เอามาขายในเมือง
ก็อย่างเช่นผักหวานป่ากล้วย
อือฮึ ค่ะ
พวกบวบแตง
เป็นพืชผักปลอดสารพิษ
ใช่ค่ะ บางอย่างก็เป็นผักมาจากป่าธรรมชาติที่ว่าไม่มีใครไปปลูก มันขึ้นตามป่าสันทราย
แต่ละครั้งที่ขายนี่ประมาณสักเท่าไหร่
รับมาตีค่าเป็นเงินอาจจะเป็นร้อยสองร้อย
เราจะได้กำไรยังไง
คือจะหักเป็นแค่ค่าน้ำมันค่ะ
อ๋อค่าน้ำมันค่ารถนะคะ
เราจะไม่คิดค่าแรงก็ถือว่าช่วยๆกันค่ะ
อ๋อ แล้วแต่เขาจะให้
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาวบ้านมากกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาของป่ามาขายในเมืองได้นะคะ ทีนี้ตอนนี้ทราบว่าดวงเนี่ยกำลังเรียนต่อนะคะ คณะการจัดการทรัพยากรป่าไม้ และสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช มสธ นะคะ ทำไมถึงคิดกลับมาเรียนต่อ
ก็เป็นคนที่เล็งเห็นว่าทรัพยากรธรรมชาติหรือป่าไม้ที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมันสามารถสร้างอาหารอาชีพให้กับคนในชุมชนได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ตรงนี้ แล้วก็กลับมาบริหารจัดการป่าแล้วก็ทรัพยากรจากป่าเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านมีรายได้มีอาชีพ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอาหารมียารักษาโรค
อัน อ๋อค่ะ
ที่อยู่ใกล้ตัวมากที่สุดเนี่ย
ค่ะ พูดกับคนเมืองก็ต้องบอกว่าป่าเนี่ยเหมือนกับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต
เอ่อ ใช่ค่ะ
นะคะ มีทุกอย่างอยู่ในนั้น
เพราะว่าเดินไปทุกย่างก้าวจะเป็นอาหารหมดเลย
อืม ค่ะ และเราก็รักก็ชอบใช่ไหมคะเรื่องของ
ใช่ค่ะ
เรื่องของทรัพยากรก็เลยมาเรียนในคณะนี้ จะจบหรือยังคะ
ใช่ค่ะ เหลืออีกสองปีค่ะ
อีกสองปีนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะเรียนให้
ขอบคุณค่ะ
ให้จบนะคะ บทบาทในเชิงสังคมของดวง นอกจากดวงจะมีบทบาท ในเรื่องของครอบครัวที่จะต้องเป็นผู้หารายได้นะคะ เลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูแม่ เลี้ยงดูย่า เลี้ยงดูน้องๆ แล้วเนี่ย ในเชิงสังคมเนี่ยดวงทำอะไรบ้างคะ นอกจากอาชีพหลักที่ทำประจำแล้ว
ความคิดถ้าเกิดว่าตัวเองมีโอกาสและสามารถทำได้เนี่ย จะเป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านนะคะ
อือฮึ
ทำเกษตรอินทรีย์ที่ว่าเราจะปลูกผักหรือว่าพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ
ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีรายได้
ค่ะ ค่ะ
สามารถทำอยู่กับบ้านแล้วเป็นอาชีพที่มั่นคงกับคนในชุมชนนะคะ
อืม ค่ะ ก็คือเรามีแนวคิดอยากจะส่งเสริม
ค่ะ
ในเรื่องนี้ให้คนในชุมชนมารวมกลุ่มกัน
ค่ะ
แล้วก็ทำเกษตรแบบพอเพียงแบบอินทรีย์อย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ได้เอาแนวคิดนั้นเกิดผลปฏิบัติหรือยัง
ก็เริ่มปฏิบัติจากทีละน้อยก่อน เป็นโครงการเล็กๆก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเหมือนกับเป็นแนวทางให้ชาวบ้านเห็นว่าการที่เรารวมกลุ่มกัน เรารักกัน เราสามัคคีกันเนี่ย
อืม
มันจะเกิดเป็นพลัง แล้วก็เกิดอาชีพเกิดรายได้ให้กับคนในชุมชน แล้วก็คนในครอบครัวของเขาด้วยค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็น บทบาทในเชิงสังคมนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือชุมชนของดวง
คุณผู้ฟังคะ นั่นก็เป็นเสียงสนทนาของคุณโสรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเรา กับคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี คุณดวงสุดาสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นไปถึงสองคน แต่เธอก็สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตของชีวิตมาได้อย่างเข้มแข็งนะคะ แม้วันนี้เธอต้องเปลี่ยนแปลงบทบาทของตัวเอง จากที่เคยเป็นเพียงแม่บ้านเลี้ยงดูลูก วันนี้ต้องออกมาทำงาน เพื่อหารายได้เลี้ยงอีกหลายๆชีวิตในครอบครัวที่เหลืออยู่ ทั้งแม่ ทั้งพี่ ทั้งน้องและย่า รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ขอเป็นกำลังใจให้กับดวงและครอบครัวของเธอ ถึงแม้วันนี้ เธอและครอบครัวต้องออกจากชุมชนมาอาศัยอยู่ในเมืองเพื่อความปลอดภัย คุณผู้ฟังคะ เมื่อเราได้เข้าไปเก็บข้อมูลวิจัยในชุมชน ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า คิดถึงเธอและครอบครัว โดยเฉพาะย่าของดวงที่คนในชุมชนเรียกหมอโน สำหรับในตอนต่อไปนั้นนะคะ เราจะเชิญหมอโน คุณย่าของดวง มาพูดคุยในรายการ เพื่อให้เราเห็นถึง ความสัมพันธ์ของไทยพุทธมุสลิมในชุมชนท้องถิ่น ที่มีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแม้สถานการณ์ความไม่สงบและความสูญเสียที่เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถทำลายความรัก ความผูกพันที่คนในชุมชนมีต่อกันได้ค่ะ ติดตามรับฟังให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศลารัตการัน และนักวิจัยในโครงการเสียงจากผู้หญิงต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้